สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ สิบเหรียญ The High Priestess อ่า Nine of Swords สองไม้ The Hierophant ค่ะ Queen of Wands King of Cups Temperance The Tower และ The Chariot โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ก็บอกเลยว่า ด้วยตัวคุณเองแล้วถามว่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณไหม ก็แทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคุณนะคะ เขาตรงสเปคตรงไทยคุณนะ ในตรงนี้ค่ะ คุณรู้สึกผูกพันมากๆ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นอะไรขึ้นอ่ะ คุณก็ตัดเขาไม่ขาดนะ เอ่อ ด้วยพลังงานตรงนี้ค่ะ คุณรู้สึกถึงความอึมครึมไม่ชัดเจน ถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนรู้สึกได้ถึงรักซ้อนซ่อนรักอ่ะ เอ่อ รู้สึกว่าเขาอาจจะมีใครอีกคนนึงอยู่ แต่ตัวคุณเองก็เหมือนพยายามที่จะให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองนะ พลังงานตรงนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ มีพลังงานของความเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม เป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ อืม ในตรงนี้บอกเลยว่า ณ นาทีนี้คิดถึงเขาแล้วก็อยากที่จะเคลียร์ใจ อยากที่จะรีเทิร์นคืนดีค่ะ เอ่อ ตัวคุณเอง มั่นคงอ่ะ จริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้มากๆค่ะ รอแค่เขาเนาะ รอแค่เขาจะเติมเต็มความรักครั้งนี้ให้กับคุณได้มั่นใจแค่ไหนอะค่ะ ณ ตอนนี้บอกเลยว่า คุณอะรักเขาแบบสุดหัวใจแล้วล่ะ แต่ว่าตัวเขาเองอะยังทำให้ตัวคุณเองอะไม่มั่นใจ ยังทำให้ตัวคุณเองรู้สึกหวาดระแวงเนาะ เพราะ The Chariot ขึ้นมามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะ เอ่อ อาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกได้ว่ามันแอบอยู่ มันซ่อนอยู่ มันซ่อนเร้นปิดบังอะค่ะ เหมือนกับเขาทำตัวมีพิรุธมีปัญหาเนาะ อืม แต่ยังไงแล้ว แล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่มันมีปัญหามีประเด็นอะไรก็แล้วแต่ในตอนเนี้ย คุณต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้อะ ยังไม่ต้องการเลิก ยังไม่ต้องการจบ ยังไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องยอมรับว่าคุณกับเขามีประเด็นมีปัญหากัน อาจจะเป็นเรื่องความหึงหวง อาจจะเป็นเรื่อง เอ่อ การถามหรือว่าการให้เขาเคลียร์ตัวเอง หรือว่าให้เขาชัดเจนออกมาเลยอะค่ะ ในตรงนี้ทำให้คุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกันนะ ที่ห่างๆกันไปอะค่ะ ช่วงนี้ตอนนี้ก็เพราะว่าเรื่องที่คุณกับเขามี ประเด็นกันนี่แหละเพราะ The Tower ขึ้นมาเนาะยังไงก็แล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆเลยมันมาจากความไม่ชัดเจนจากเขาทำให้ตัวคุณเองมันเหมือนกับอึดอัดอะมันเหมือนกับมีความหวาดระแวงไม่สบายใจอะค่ะแต่ก็บอกเลยว่าตัดเขาไม่ขาดเนาะตัดไม่ขาดเพราะว่า The Hierophant ขึ้นมาในตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขากับคุณจะเป็นคู่บุญคู่กรรมอะค่ะในตรงนี้เนาะไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีหรือทำให้คุณมีปัญหาแค่ไหนอะคุณก็รู้สึกว่าคุณตัดเขาไม่ขาดอะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะอยากที่จะมีเขาอยากที่จะเลือกให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะยังอยากที่จะให้โอกาสเขาอยู่นะในตรงนี้ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงบ้าง ความรู้สึกเขาความคิดของเขาพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เก้าเหรียญค่ะ อืมเขาก็รู้สึกว่าเขามีรักดีๆอยู่แต่ไม่ดูแลไม่ได้เนาะ อืม Page of Swords แปดถ้วย สามเหรียญก็เหมือนกับว่ามันปัญหาหลายๆอย่างอะค่ะระหว่างคุณกับเขามันเป็นเรื่องของการปรับตัวด้วยเรื่องของทัศนคติเรื่องของนิสัยด้วยเหมือนคุณกับเขาหัวดื้อหัวรั้นใส่กันนะคะในตรงนี้เขามองว่าชาวธาตุไฟนะคะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเป็นคนที่อาจจะหงุดหงิดง่ายหรือว่าอาจจะเป็นเวลาที่มีปัญหามีประเด็นหรือเวลาคุยกันมันเป็นเรื่องใหญ่โตไปหมดในตรงนี้ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออมันทำให้เขาต้อง ห่างหรือว่าทำให้เขาต้องนิ่งต้องเงียบก่อนนะคะเพื่อไม่ให้มีปัญหากันนะ สามเหรียญยังไงแล้วเขาก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ Judgment ห้าเหรียญ สี่ดาบค่ะ Page of Wands สองดาบ และหกเหรียญ โอเคค่ะก็บอกเลยว่าณตอนนี้ถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างเขาก็รู้สึกว่า ชาวธาตุไฟอาจจะ เหมือนไม่รักเขามากพอในความรู้สึกของเขานะคะเขาก็คิดว่าชาวธาตุไฟยังรักเขาไม่มากพอหรือว่าเอ่อสิ่งที่เขาทำเขาก็คิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วอะแต่เหมือนกับเวลาคุยกันแล้วมันมีปัญหามีประเด็นตลอดอะถ้าเป็นไปได้จริงๆแล้วเขาเลือกที่จะจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะ จริงๆแล้วเขามองไปถึงเรื่องการสร้างครอบครัวด้วยกันด้วยแต่ณตอนนี้นาทีนี้ที่มีปัญหามีประเด็นกันอะเขากลับมาทบทวนอยู่นะคะว่าเขาจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้แต่บอกเลยว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เพียงแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะเอายังไงต่อจะ move on หรือว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แบบไหนหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็เลือกที่จะ เงียบๆไปแต่บอกเลยนะคะว่าหกเหรียญขึ้นมาปิดท้ายอ่ะเหมือนกับเดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้ามาขอโอกาสกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับชาวธาตุไฟนะเป็นไปได้สูงค่ะด้วยพลังงานในตรงนี้นะณตอนนี้นาทีนี้บอกเลยว่าเขาเครียดเขาคิดเขาทบทวนอยู่นะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขา move on จากคุณได้ไหม เก้าเหรียญนะคะ The Star Queen of Cup อ่ายัง move on ไม่ได้หรอกค่ะ ยังคิดถึงอยู่ แปดดาบตัดไม่ขาดนะคะ The Lover เป็นความรักลุ่มหลงค่ะในตรงนี้เนาะ อ่าสิบเหรียญยังไงเราก็บอกเลยว่า ยังคิดถึงแล้วก็ยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะยังตัดคุณไม่ขาดนะ ยังไงแล้ว เลือกที่อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะอืมสุดท้ายแล้วยังไงแล้วไม่อาจที่จะตัดคุณได้อะค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะ เขามีคนอื่นๆไหม ห้าดาบค่ะ The Chariot Page of Wands อืม ห้าถ้วย The World ค่ะ เจ็ดถ้วย ถามว่ามีคนอื่นไหมก็ไม่ได้มีคนอื่นนะคะในตรงนี้ณตอนนี้เวลานี้เหมือนกับว่าเขาน่าจะแบบติดงานงานยุ่งงานเยอะไม่มีเวลาค่ะณตอนนี้เวลาเนี้ยคิดถึงคุณด้วยแล้วก็เหมือนรู้สึกผิดหวังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยอะค่ะณตรงนี้หรือว่าเราเวลารอโอกาสเนาะที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกลับเข้ามา return คืนดีกับที่จะกลับเข้ามาคุยกันใหม่นะเพราะมองว่ายังไงแล้วอะคุณก็ยังเป็นคนที่ถูกใจของเขาอยู่ณเวลานี้บอกเลยค่ะว่าเครียดกดดันคิดอะไรมากมายอ่ะคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะแล้วมันเหมือนกับว่าตอนนี้เขาเครียดแล้วก็ด้วยเรื่องของเวลาที่เขาไม่ค่อยมีด้วยตั้งแต่เก้าเหรียญขึ้นมาแล้วตามมาด้วยห้าดาบ The Chariot เนาะเหมือนตอนนี้เครียดกดดันอยู่กับเรื่องงานงานวุ่นวายงานเข้างานเยอะอะค่ะเลยทำให้ยังไม่มีเวลาเนาะแล้วก็มาเครียดเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยอะค่ะก็บอกเลยว่าณตอนนี้เวลานี้เขายังไม่ได้มีใครใหม่เพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เขาหาโอกาสหาจังหวะหาเวลาที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันใหม่จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันไหมคะ กลับมา return คืนดีกันได้จริงๆไหมเอ่ย Nine of Wands ค่ะ Eight of Cups อืม Eight of Cups ขึ้นมานี่ก็ชัดเจนเนาะ สามดาบค่ะ สองถ้วย หกดาบ Page of Swords Nine of Pentacles Queen of Pentacles สองไม้ค่ะ Justice อ่ะโอเคค่ะ แนวโน้มนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมา return คืนดี จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าราบรื่นไหมไม่ได้ราบรื่นนะ ปัญหาอุปสรรคที่จะเจอก็เหมือนกับว่าเรื่องเดิมๆซ้ำๆอะค่ะ ขัดอกขัดใจกันหรือในตรงนี้ค่ะ มีเพิ่มเติมอาจจะมีบุคคลที่สามเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจจะมีคนเข้ามาเตาะคุณ หรืออาจจะมีคนเข้ามาเตาะเขาก็เป็นไปได้เช่นกันทั้งสองทางเนาะ ด้วยตัวตนของคุณทั้งคู่เป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วด้วยค่ะ ในตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นกันสักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ บอกเลยว่าคุณทั้งคู่จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันนะ ในตรงนี้ต้องใช้เวลาค่ะ การ move on กันไปหรือว่าการแยกกันไปห่างกันไปอะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนาะกลับมา return คืนดีกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะเพราะด้วยทั้งคุณทั้งเขาอะยังใจตรงกันอยู่ ยังมีใจให้กันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดเนาะ การกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกับว่าได้คุยกันได้ปรับความเข้าใจกันแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ชัดเจนลงตัวขึ้นเพราะจัสติสขึ้นมาปิดท้ายนะคะ คุณกับเขามันเหมือนกับว่า ถามว่าจะกลับมาแล้วดีกันแบบราบรื่นเลยไหมก็ไม่ใช่นะ มันเป็นอะไรที่ยังคงพบกับอุปสรรคปัญหาอยู่ ยังมีเรื่องราวให้คุณทั้งคู่ได้แก้ได้เคลียร์อยู่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะถ้าคุณรักกันมากพอจับมือกันให้มั่นพอแน่นพอนะ คุณจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ จริงจังชัดเจน happy ending นะในตรงเนี้ย แต่มันต้องผ่านอุปสรรคปัญหาไปก่อน มันไม่ได้ราบรื่นแบบกลับมาแล้ว happy ending เลยทุกอย่างเคลียร์ไม่ใช่นะคะ การกลับมาระหว่างคุณกับเขาจะเจอกับปัญหากับอุปสรรคที่ต้องแก้ที่ต้องปรับกันอีก แต่พอสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ เลือกที่จะมีกันและกันนะคะตัดกันไม่ขาดในตรงนี้เนาะสุดท้ายเราก็ กลับมาจริงจังชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในหลาย ๆ คู่เลือกที่จะให้โอกาสกันเลือกที่จะปรับความเข้าใจกันเนาะแต่ก็ยังเจอกับปัญหาเจออุปสรรค แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่คลี่คลายนะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนในหลาย ๆ คู่ที่เลือกที่จะ move on นะเลือกที่จะตัดจบปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วค่ะ มีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะหวนกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกันค่ะ ในตรงนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูเนาะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนแล้วรอความชัดเจนจากเขาอยู่นะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาดเนาะแล้วเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดทบทวนอยู่ค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์เนาะแต่ด้วยพลังงานแล้วค่ะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันสูงมากๆค่ะ ในตรงนี้นะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ เหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวังนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ